ถ้าหากคุณเป็นผู้ประกันตนกับประกันสังคมมาโดยตลอด แต่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลที่คุณมีประกันสังคมอยู่ ด้วยเหตุผลไม่แน่ใจหรือว่าลังเลใจก็ตาม มาติดตามยิ้มรับสิทธิ์ไปกับเรา คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดและมุมมองที่ต่างไปจากเดิมก็ได้ ลองดูครับ
คุณนฤเบศ เจนพานิชวงศ์อายุ 40 ปี อาชีพผู้บริหารระดับสูง บริษัทเอกชน
ผอครับ สวัสดีครับผอ
สวัสดีปิติ มาเช้าเหมือนกันนะ
ครับผอขยันนะครับ ผมเห็นมาตั้งแต่เช้า และกลับค่ำทุกวันเลย
<laughs> เป็นผู้บริหารเนี่ยต้องอย่างนี้แหละ มาก่อนกลับทีหลัง
คือไม่ป่วยไม่ลาไม่มาสายอย่างนั้นแหละครับ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นปิติ ผมไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะ มันต้องมีวันแบตหมดกันบ้างไปทานกาแฟกัน
ดีครับ
ได้จิบกาแฟถูกปาก ตากแอร์เย็นๆนี่นะ ที่สุดเลย
จริงเลยครับท่านผอ
<laughs>
แต่เท่าที่ผมเคยได้ยินมานะครับ เขาว่าผู้บริหารระดับสูง ระดับ high-end เนี่ย มันจะต้องมีบ้านหลังโต
<laughs> มันนานาจิตตังนะปิติไอ้เรื่องการใช้ชีวิตของใครของมันเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนบุคคลสำหรับผมเนี่ยผมชอบความเรียบง่ายสบายๆแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยนะบางที ผมมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ่อยๆเหมือนกันไอ้ปีที่แล้วเนี่ยนะผมเกิดอุบัติเหตุแขนนี่หักเลยนะมีหนำซ้ำเนี่ยไอ้เหล็กที่ดามกระดูกเนี่ย ก็มาหักซ้ำอีกแฟนผมตกใจมากเลย พาผมเข้าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นโรงพยาบาลที่มีประกันสังคมเนี่ยผมก็คิดว่าเอ๊ะเข้าหรือไม่เข้าดีแต่ว่าไม่เป็นไร ก็ลองเข้าดูก็ติดใจนะสิมันทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยนะ ประกันสังคมเนี่ยคุ้มครองผู้ประกันตน และให้สิทธิประโยชน์ในการช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่และที่สำคัญนะ ผมได้เงินทดแทนจากการขาดรายได้อีกด้วยนะและปีนั้นนะผมลางานยาวที่สุดในชีวิตเลย
เข้าใจแล้วล่ะครับ กรณีประกันสังคมให้สิทธิความคุ้มครองแก่ผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยด้วยอุบัติเหตุที่มีการหยุดพักรักษาตัวตามคำสั่งแพทย์เป็นเวลานาน มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมไม่เกิน 365 วันใน 1 ปีครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วล่ะครับ ว่าทำไมผอ.ถึงติดอกติดใจกับประกันสังคมครับ
<laughs> งั้นคราวหน้าเลยนะ ใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลผมเลยดีไหมที่มีประกันสังคม ชัวร์แน่นอนอ่ะเดิม
ขอบคุณครับ
<laughs>
วันนี้คนไทยทุกคนมั่นใจได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าหากเป็นผู้ประกันตนคุณย่อมได้รับการคุ้มครองและดูแลจากประกันสังคมอย่างอบอุ่นและเท่าเทียมกันครับ